สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว Honda City นะครับ City Turbo นะครับอ่ะใส่เกจ CAG OFA นะครับนี่จอเดียวเลยนะครับ สวยๆ สตาร์ทรถนะครับ City Turbo ป้ายแดงซิงๆ
แรกๆแล้วเนี่ยก็จะได้รับค่าจ้างฝึก
นะครับ นี่วัดครบๆเลยนะครับ สวยงามมาก เปลี่ยนสีตัวเลขตัวหนังสือได้นะครับอันนี้พี่เขาตัวเลขสีออกเหลืองๆเนาะนี่ตัวเลขตัวหนังสือเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ สวยงาม วัดครบๆนะครับ วัดน้ำมันเกียร์นี่ ซี วี ที นะครับ เก้าสิบหก องศา วัด boost เทอร์โบ วัดหม้อน้ำ หนึ่งร้อยสี่ นะ แล้วก็วัดแบตเตอรี่นะครับ วัดครบๆนี่จะเป็นวัดรอบ กับวัด boost อยู่วงในนะครับ ก็เปลี่ยนหน้าได้ อ่ามือนี้ด้านมือขวานะ เปลี่ยนหน้าได้หลายแบบ วงในจะเปลี่ยนเห็นไหม อ่า เป็นเข็มนี้ นะครับ เปลี่ยนหน้าได้ สวยงามนะครับ CAG OFA One for All นะครับ ตัวนี้เป็นเกจ โอ บี ดี ทู ตัวท็อปที่สุดนะครับ แพงที่สุดด้วยนะครับ มีรีโมทสามปุ่มนี่ นี่อ่า สวยงามนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่ดูนะว่าเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับผม เสียบปลั๊ก โอ บี ดี ทู นี่อย่างนี้ โอ บี ดี ทู ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับผม นี่แล้วก็มี ยู เอส บี ตรงนี้ ให้เกจมันติดตอนสตาร์ทนะครับสำหรับ City ต้องใส่ตัวนี้นะครับ Honda City Turbo นะครับ จะแฮชแบ็กจะสี่ประตูต้องใส่ตัวนี้ นี่ นะครับ ยู เอส บี เราก็ลบโค้ด Honda ได้นะครับ เวลาไฟรูปเครื่องขึ้นก็ลบได้นะครับผม สวยงามนะครับผมพอได้ยี่สิบกว่าค่านะครับ เปลี่ยนค่าได้อะไรได้หมดนะครับ ลูกเล่นเยอะมาก ครับ ลูกเล่นเยอะมาก ลองเปลี่ยนค่าดู ครับเปลี่ยนค่าได้ ไม่อยากดู ซี วี ที ก็เปลี่ยนเป็นค่าอื่นได้ครับ วัดรอบ ความเร็วมีหมดนะครับ นาฬิกา Audio มีหมดนะครับ บาโลนะครับ เอ เอฟ ก็มีนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ ก็เปลี่ยนค่าได้เลย พวกเปอร์เซ็นต์หัวฉีดก็มีนะครับผม Engine Load ก็มีนะครับ มีครบ มีครบ เปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ลิ้น อุณหภูมิไม่ดีนะครับ แรงดันน้ำมันก็มีนะ นี่ fuel pressure อ่ะ ซี วี ที นะครับผม นี่ City ใครขับ City Turbo จะสี่ประตูจะแฮชแบ็กผมแนะนำติดเกจสักตัวหนึ่งก็ดีนะครับ นี่เพราะความร้อนเห็นไหม ความร้อนไม่จะสูงกว่ารถปกตินะครับ ใส่เกจแล้วหน่อยดูความร้อนนะครับเตือนความร้อนได้เตือนรอบได้นะครับผม ควรจะมีไว้นะ Honda City นะครับ นี่วัดรอบเตือน ห้าพัน boost นะครับ บาร์สี่ โวลต์สิบเอ็ด ความเร็วนะครับหม้อน้ำเนี่ยเตือนหม้อน้ำร้อยสิบห้านะครับ เตือนตั้งได้นะครับผม เปลี่ยนสีตัวเลขตัวหนังสือได้นะครับ คร่าวๆก่อนเนาะลูกเล่นมันเยอะมากนะครับผม เปลี่ยนสีตัวเลขตัวหนังสือ ตัวเลขตอนนี้สีเหลืองอยู่ ไม่ชอบสีเหลืองเอาเป็นสีแดงก็ได้ สีอะไรก็ได้นะครับ สีดำยังมีเลย สีขาวสีโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะครับ เอาสีเหลืองไว้ก่อน โอเคนะครับ เหลืองเหลืองส้มๆนะครับผม อ่ะ เปลี่ยนได้นะครับ นี่ไฟวิ่งข้างบน ไฟของของข้างนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ ลูกเล่นเยอะสุดๆนะครับผม คือเล่นแบบไม่หมดอ่ะ นี่เปลี่ยนไฟสองข้างนี้นะครับสองข้างนี้นะสองซ้ายขวานะ นี่เห็นไหมชมพูสีอะไรมีหมดครับผม แล้วแต่เราชอบ สีเขียว <laughs> ครับ สีฟ้าอ่ะสีฟ้าไปก่อนเปรี้ยวขอสีฟ้าครับ โอเค สวยงามนะครับ CAG OFA One for All นะครับ เสียบปลั๊กไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องตัดท่อน้ำไม่ต้องตัดท่อลมบูทไม่ต้องเปิดฝากระโปรงรถ ไม่หมดประกันศูนย์คันนี้พี่เขาเป็นรถใหม่ นี่เพิ่งออกเลยพวงลมพวงมาลัยยังสดอยู่เลยเพิ่งออก เพิ่งออกนะครับจริงๆ สวยงามนะครับ อ่ะก็ใครสนใจเกจสวยๆแบบนี้ทักมาหาผมได้นะครับ ผมเอ็มร้าน Success นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับผมคันนี้เป็น Honda City Turbo นะครับ มาที่ร้านก็ซื้อแค่ค่าสินค้านะครับ ติดตั้งให้ฟรีนะครับ ไม่คิดค่าแรงติดตั้งนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับผมจ่ายแค่ค่าสินค้านะครับ สินค้ามีรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับหนึ่งปีเต็มนะครับ มีปัญหาเปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับอืมโอเคดับเครื่องนะ ผมขอดับเครื่อง ดับเครื่องเกจก็จะดับทันทีนะครับ ไม่ delay ไม่ช้าไม่หน่วงนะครับ เร็วนะครับ ตัวท็อปสุดแพงสุดด้วยครับตัวนี้นะครับ ใครสนใจทักมานะครับขอบคุณครับ ผมเอ็มร้าน Success นะครับ